เออ
มา
ให้ผมบอกเปล่าพี่เดี๋ยวมีอะไรอ่ะ
เฮ้ย
มีกันและกัน
คุณนะประโยคเนี่ย
chapter IV chapter 1ไม่เคยเล่นเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ให้ผม spoil ไหมพี่
เนี่ย หลอนหน้าสแลปสลาบอยสัตว์อ่ะ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเชื่อเดี๋ยวก็มี
เฮ้ยมาเกาหลี
ใครเปิดไฟเล่นตุ๊ดใครเปิดไฟเล่นตุ๊ด
ใคร
ไอ้สัตว์
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
เหี้ย
ไปกันเนี่ยมาข้างบนดิ
เคยเปิดไฟเล่นตุ้นนะเคยเปิดไฟเล่นตุ้นนะ
โอ้ยเฮ้ย
เหี้ย
เอ้ยเอ้ยอีกะลีอีกะลีว่าไงจ๊ะอีกะลีเฮ้ยเป็นตัวเฉย
อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเก็บกดมาเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าหยาบคายดิไอ้เหี้ย
อีนี่อีกะลีเป็นตัว
แกเก็บกดมาเนี่ย
ไม่
เหี้ยด่า
เฮ้ย
ไปพร้อมกันน่ะ
คำเลยแม่งหยาบคายสัตว์อ่ะ
จะได้เจอพร้อมกัน
เฮ้ยไหนมึงถือเทียนทำไมอ่ะไหนบอกมันตุ๊ดไม่ใช่เหรอถือเทียนอ่ะ
เป็นไฟด้วยเป็นไฟห้องด้วยฮัลโหลตุ๊ดเกินอ่ะไปทำไปวะ
เฮ้ย
มามา
โอ้ยแหลกเอ้ยอย่าโหลดผีแล้ววะแหลกชิบหายเลยเดี๋ยว
เปิดไม่ได้ อุ้ย
กล้าเปิดเลยเหี้ย
ไปพร้อมกันดิ
ประตูเปิดได้ไง
อยู่ข้างบนสองคนเนี่ยพี่ไปไหนเนี่ย
มันเป็นเหี้ยเลยโตก็ดำ
เขาก็ดำมองก็ไม่เห็น
ปิงเหมือนผีโชว์ไปปิงวะ
ตัวก็ดำไม่พอไข่ยังดำด้วย
นะทำไมมันแหลกแหลกจังวะ
เฮ้ย
ปกติ
หำก็ดำด้วย
จริงเปล่ามันหลักฐานเป็นไฟล์ JPEG
ปิดไฟปิดไฟด้วยปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย
เอาก็เฮ้ยเหรอเป็นไม่ได้ไอ้เหี้ย
ดูแจแล้ว
chapter หนึ่ง
แล้วไปละ
เมื่อไหร่
ไหน
ไม่เจอคุยกันแหละ
เนี่ยตอนนี้มันกุญแจเนี่ย
เหี้ย
ไหน
เก็บ
เก็บไม่ได้อะ
กดคีย์กระบี่เดี๋ยวพี่ก็เดิน
แม่งกระโดดไม่ได้แม่งอัดไว้เหี้ย
เนี่ยกดไม่ได้เนี่ยมันเก็บดิ
นายนาย
กด G ดู
กดตีไงพี่กดตีมันมีเปล่าถ้ามีก็โผล่ก็ไม่ต้อง
เออมี
ก็ไปเปิดตัวเลย
อ่ะ
ให้ปอเปิดให้ปอเปิด
มี
เฮ้ยใครถือไฟอ่ะใครถือไฟอ่ะ
ไม่กดผิดกดผิด
เฮ้ย
ตุ๊ดไอ้ตุ๊ดไอ้ตุ๊ด
เอ้ยตรงด้านล่างพี่ปอตรงด้านล่างหาแล้วไม่มีไม่มี
ใครถือไฟอ่ะ
แม่งแรกกว่าไอ้เหี้ยเขาแม่งกล้ากับผีไม่กลัวเลยเนี่ย
เปิด
อ่ะ
อุ้ย
สัตว์แล้วหยิบกุญแจทำเหี้ยอะไร
อุ้ย ใครใครถือไฟอ่ะใครถือไฟอ่ะ
เอ้ยมีไฟถือป๊อตนะ
เฮ้ยคุณว่ะ ไอ้กูจำ มันไม่ได้
เฮ้ยถือไปทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เออเอ้ยใครไม่มี
ใคร พอดีทั้งตัวเป็นไฟอ่ะพอดีเป็นฟีนิกซ์
เอ้ยเยียวยาแล้วไงกลับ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 เดี๋ยวแล้ว
มาแค่นี้เองเหรอวะ
ใช่
เกมด่าผีเลยสัตว์
ไอ้บอลเก็บไอ้บอลเก็บกุญแจพี่ไอ้บอลเปิด
แล้วปิดหยิบ แล้วจะ
กูกำลัง
รอก่อน รอก่อนดิ
ปิดขังกูทำไมเหี้ยอะไรเนี่ย
รอ ก่อน
บ้า
ไอ้บอลเข้าไอ้บอลเข้า
เฮ้ยเหี้ย
เข้าเข้า
อ๋อ
เฮ้ยเปิดไฟแล้วไหมเนี่ย
ไอ
โอ้โหไอ้เหี้ยเปิดเถอะ บ้าบอไอ้เหี้ยบ้าบอบ้า
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครขังกู
บอ
มันอยู่ไหนวะ
ไม่มี
บูเขาอีกห้องหนึ่งอ่ะ
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยพี่ปอขังกู
อะไร
เจอโคบาแล้ว
ไหนไว้เหี้ย
เพลงมันเพราะเลยวะ
ไอ้บอลบอกเพลง
ยิงเก่าเก่า
บอลบอกเพลงแม่งหลอนพี่ปอบอกเพลงเพราะ
เอ็มพีสองไอ้เหี้ยบ้านเอ็มพีสองเนี่ย
<laughs>
ไหนเอาเข้าบ้านมา
อยาก
ได้เอามาแล้ว
ได้ลิงก์เพลงเลยวะ
เองนะกำลังใช้ เอ้ย
อยากได้ลิงก์เพลงเลยวะ
Let's go
เอาก็เป็น
กระตุกไอ้
มองไม่เห็นเหี้ย มาตามกูเปล่า
ให้สลับบอยนำให้สลับบอยนำ
อัพไลท์
อ๋อไอ้เหี้ย
รับบอยรับบอย
เฮ้ยอีแม่มันสั้นอีแม่
ใครสลับ
สวยแบบ
อีแม่อีแม่
ไงแม่เนี่ย
อีแม่อีแม่ไอ้ควายแม่หัวติด
อีแม่บุก
อุ้ยเหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยกูติด
อะไรเอากี่ไอเมื่อกี้ ไอเฉย
กุญแจกุญแจกุญแจ
ใครขีดเทียนเนี่ยใครขีดเทียนเนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ย อะไร
ไม่
ใจสามอ่ะใจดอกหนึ่งไม่เคยเจอแล้วกูอยู่
เนี่ยอะไรเนี่ย
มันมืดไอ้เหี้ย
ไหนเนี่ย
เออเดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้
เชี่ยอะไรกันเสียงไม่กระตุกยิบหายเลยเกมก็กระตุกอ่ะ
ดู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 อย่าไปกลัวมีโคบาเลยนะเนี่ย
ๆโอ้
เอ๊ะติดเทียน
เกมอะไรแม่งตุ๊ดชิบหายไม่น่ากลัวเลยเหี้ย
ถ้ามันตีหัวผีแล้วผีตายก็ว่าไปอย่างบอล
ผีแม่งปัญญาอ่อนสัตว์อ่ะควายโอ้
จริง
เนี่ยตอนเนี้ย
นี่ตึก
ไปไหนอ่ะเดินไป
นี่ปะ
นับ
ไหนอ่ะ
ตรงเนี้ยมาห้อง
อยู่ด้านล่างไม่ใช่เหรออยู่ด้านล่างไม่ใช่เหรอ
อยู่ไหนอะ ไม่
นี่ไงกูเปิดด้านล่างได้แล้วเนี่ย
โอ้โอ้กระตุกกระตุกโหลดผีโหลดผี
เงาวะ
อ่าใช่ลืมขอโทษ
ไปดิ
นี่เหรอ
โอ้ยตัวแม่งบังมองไม่เห็นทางเลย
ไปถือไปไปเนี่ยเออ
บ้านมึงจริงๆเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยไม่อยากเยอะ
ถ้าใครถือไฟอ่ะปอนนะใครถือไฟอ่ะปอนนะ
โอ้มึงก็ถือเหมือนกันเลย
รู้กู ปอนกูปอนคนแรกแล้วอ่ะ
เออ
แล้วไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ยผมถือโคบาผมผิดไหม
ปิดไฟป๊อต
เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งรอ
ตอนหมด
รอลิง
โอ้โห
โอ
อะไร
ให้
้สองชิ้นสองอุ้ย
ลิงนำให้ลิงนำให้ลิงนำไป
เหี้ยอะไร กูซายาสีนะ
ก็ไปพร้อมกันน่ะ
ระวังนะ
โอ้ยเหี้ย แม่งก๊อปอารยาเอ้ย
ระวัง
What kind of thing เนี่ยแม่อีดีด
เอออย่าไปกลัวไอ้โบมีคอบอลฟาดหน้ามันได้
ใครป่วย
ไหนนำดิ มาดิ
ได้
ไอ้เหี้ยอย่าต๊ดดิอย่าต๊ดดิอย่าต๊ดไม่รู้หรอก
เฮ้ยใครถือไฟปอนนะ
ก็กูจะถืออะ
บอยโอบไม่คิดไอโอบไม่ออกเกมแน่เลยวะ
ใครถือเข้ามาปอนนะ
ทุบแม่งสักตัวดิแม่งสนิทไอ้สัตว์
ได้กันดี
ฝังไว้สี่พื้นที่ไม่ได้เหี้ย
เออ
แต่ว่าเป็นสีคือ
เฮ้ยเหี้ยเสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
เหี้ยตาเตะ
เอ้ยมันขยับมันขยับมัน
พันธาตุ
เออมันก็เออมันขยับ
ขยับมันขยับ
เฮ้ย
เฮ้ย ลองลองสูตรดิ เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เหี้ยอีกนี่
เฮ้ย ไม่ช่วยกูเลย
เดี๋ยวระวังนะตัวนี้ระวังตัวนี้นะตัวนี้ขยับ ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวไอ้มองอยู่
ลองหันหลังดูดิลองหันหลังดูดิ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไอ้
ไหนอ่ะไม่เห็นขยับเลยสักตัว
หลังมึงอะ
ไม่มีตัวหนึ่งอ่ะมีตัวหนึ่งมันอยู่หลัง
ตุ๊ดไอ้เหี้ยตุ๊ดตุ๊ดผีตุ๊ดผีตุ๊ดไอ้เหี้ยผีกลัวกลัว
ผิด
เนี่ยมันเนี่ยขนาดไม่มองมันก็ยังไม่ขยับเลยนะ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย โอบ
ผมมาเล่นแม่งแล้วไอ้เหี้ย
โอบโอบเดิน
อย่า
ไปรับมาเร็ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นไรมัน
ไปรับ
โอเค
warp มัน warp มัน
มาเร็ว
ไปแล้ว
warp
โอเค
warp มัน warp
อย่า
ไปแล้ว
เดี๋ยวไปรับมา
warp มัน
มันวาร์ปอ
warp มัน
เร็ว
ยู่
warp
ไม่โอบโอบมันวาร์ปมันวาร์ป
มัน warp มัน warp มัน
ออกแล้ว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 ออก
warp อ้าว
เดี๋ยว
แล้ว
โอ
อะไรวะ
อ่า
้
โอ้อะไรเนี่ย
เอ๊ะ
อ่ะ
ผมทำชั่วเพราะเด็กมันยั่วจริงจริง
โอ้เนาะ
เด็กมันอยู่อ่ะ
คือกูกลัวเสียงเพลงที่ผมเปิดอะ
กูค้าง
ไปไหนต่อ
มาเกมบอยนำ
มา
เนี่ย กีหลอดวิ่งได้แปลก
แปลกกันนะเฮียแปลกกันนะเอ้ยอย่าเพิ่งช้าก่อนยีเดจาวูสัตว์
โอ้ ย
ๆมา
ความทรงจ
อัดเดียวอันนี้อัดเดียว ทำไมมันเหมือนแมปเดิมเลยวะ
นี่ไงเออเวลาด้วยเดี๋ยวหา
จาวูเลย
ำโอบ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 ลองกด
spoil
shift ดิกด shift ดิมีแถบเขียวขึ้นได้
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
พ่อ
อ๋อ
สัตว์แม่
ไอ้มีคนใจหายอ่ะ
ไอ้เหี้ยอีทาจิไอ้เหี้ยแม่
เหี้ย
ยีจิ
โรงเรียนมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอวะเราอีกแล้วมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้เลย
รีบวิ่งกัน รีบวิ่งกันจังมันไม่รอกูเลย
ไอ้เหี้ย
ทำใหญ่เท่านี้เลย
เฮ้ย
ผีทำใหญ่เท่านี้เลย
โอ้
เหี้ยคาถาพิบลิกสร้างกระสุน
เชื่อ
โอ้โหยามลิงมันเสียได้แล้ววะ
อยู่ใต้ ต้นไม้
ไม่ไปรอกันเลย
ทิ้งกูอีก
มีอะไรเนี่ย
นะ
นี่เห่าปกปก
โอ้ยความทรงจำ
เอ้ย
มันหลบในตู้ได้นะมันหลบในตู้ได้
เราเป็นตัวได้นะโอบเราเป็นตัวได้
ลบตู้ก็ไม่พ้นอยู่ดีนะถ้า
กูหลบไปตัว
วอนาซีมีสปีรัน
มันเห็นนะ ถ้ามันเห็นนะ
แนะนำ โอ้ย ไอเป็นหมู
มันด่วนเลยรู้ว่าไป
เดิน
อ๋อจำได้อยู่ว่ามันจะ
เดินไปถึงโรงพยาบาล เดินแบบต่อแขนต่อแถวอะ
เออเดี๋ยวมันเออแต่
เปิดประตูไม่ได้เป็นดาวเกมคือเนี่ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรสัตว์เอาไม่ดีเอาไม่ดีไปรุ่น
ไม่ยอมใจเย็น
ไหน
เอาไม่ดีไปรุ่นนั่นนั่นนั่นไปซ้ายไปซ้ายเอาไม่ดีไปรุ่นเอาไม่ดีไปรุ่นไอ้เหี้ยเอาไป
แต่นั่นเดี๋ยวเจอ
เฮ้ยดูคือผี
เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย วะ
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเรา
ไอ้เหี้ยไปกินไหนกินเนี่ย
ไป
เดี๋ยวแล้ว
อ๋อเราไปใครอะ
เห็นไหม ว้า
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยจะดูเนี่ยเอ้ย
เฮ้ยหายไปคนนึงอ่ะ หายไปคนนึงอ่ะ
อยู่ไหนอะ
หายไปคนนึงอ่ะ
เด็กมันอยู่ในรั้ว
ไปเหี้ยเลย
ไปหน่อยเช้า
เจอมาแล้วพี่
ดูแล้วดูแล้ว
เดี๋ยว
แต่ที่ความโจร
เดี๋ยวเรา
โอ้ย
น่ากลัวเลยกลัวทำไมกัน
โอ้โหไม่เดินสักก้าวเลยบอกแล้วไม่ก็
ไม่เข้าใจเลย
เดี๋ยวจะก้าวบอกไม่เกินกลัว ตอนนี้คืออะไรอ่ะ
ถ้าเดินเพื่อแบบไปไม่เจอผี
อันเดียว
เฮ้ย
อ่ะเดินเพื่อแบบไปอ่ะผีอยู่ไหนวะ
อันนี้ฟัง
มันคือ
ถ้าเดินเพื่อแบบไปไม่เจอผีอ่ะ
อันเดียว
เฮ้ย
เดินเพื่อแบบไปอ่ะผีอยู่ไหนวะเฮียอะไรใช่ปะ
อันนี้ฟัง
เดี๋ยวเราลืมละ
ES3
เฮ้ยไม่ใช่มันคือธาตุมันคือธาตุ
SO3 พึ่งเลย
คุณทำ
อยู่ไหนกันน่ะ
เอออยู่มาเดินกับผมปอมาเดินกับผม
จำได้แต่คาร์บอน คอปเปอร์จำได้แค่นั้น
โอเคโอเคโอเคคิดเด้อ
เห็นปะผีไม่มีจริงเลยอ่ะ
เออจริงจริง
อยู่กับพอนานแล้วเนี่ย
เหี้ย
เจอเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นได้ด้วย
หายแล้ว
ว่าเนี่ยผีเสื้อตรงนี้ข้างๆเนี่ย เนี่ยครบเลย
เอ้า
ครบแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยนั้นหลบในตู้ทั้งเกมเลยไอ้เหี้ย
เอ้าจอดำ เอ้ยแพ้แล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยมันเกมมันง่ายยังอ่ะ
ไอ้แต่มีคนเหยียบไอ้เหี้ย
เหี้ยไหม
เดินทั่วแมปไม่เห็นเจอผีเลยเฮียโอ้
เออ
ไอ้เหี้ย ตัวนี้ไม่มีเชื่อกูปะ
กูว่าที่เองแดงมึงแหละ
เออเชื่อ อะไรวิ่งได้นี่ใจคอไม่ดีเลย
เฮ้ยอะไรตามหลังมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยไม่ใช่เดินตามหลังมึง
แมปมันสวยดีนะ
เออถ้าปรับกราฟิกเต็มอ่ะ รู้อ่ะ
ลอง
ไม่มันเล่นเกมนี่เนี่ย
พระจันทร์ พระจันทร์สีแดงด้วยอ่ะเหี้ยนี่เป็น
โอ้
เฮีย
ช่วงเวลาเดียวกับที่ก้าวหางปลุกโคโนฮะเนี่ย
เฮีย
ไอ้คนละเรื่องเลย
เหี้ยรู้ได้ไงเนี่ย
เนี่ยพี่อยู่ใจกลางเมืองกรุงเนี่ย
นี่เราอาจจะอยู่ในเมืองโคโนฮะก็ได้วะ
อ่ะโอไปไหนอะ
ไม่
เหี้ย what the fuck
ถึงงาคุณเละ เฮ้ยอะไรวะที่คือวาร์ปได้อะเฮีย
เยสเนี่ย
เอางง
มาดาระมาดาระ
เอ้ย
เฮ้ยเฮีย
เหี้ย
ไอ้พี่เอากุญแจนะพี่กุญแจพี่เนี่ย
โอ้โหอ่านไม่ออก ไปละอะไรกัน
เดี๋ยว ตามลิงก่อน
ผมตามรหัสได้อยู่
เหี้ยกลัว กลัวก้าวห่างไอ้สัตว์ ให้ลิงปกป้องดีกว่า
เยอะมาก เอ๊ะมีแค่นี้เองเหรอวะ
เฮ้ยเฮีย
แค่นี้อะ
เนี่ยมันชุดมาดาระเลยไม่ใช่เหรอวะ ชุดแดงๆเนี่ยเฮีย
นี่อะไร
อยู่ดีมาญี่ปุ่นได้เหรอวะกูอยู่อังกฤษอยู่เลยไม่ใช่เหรอตอนแรก
มีเฉยหลังเฉย
ติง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 
อะไร
เฮ้ย เอาขังอยู่คนเดียว
เฮ้ยเฮียผีแม่งดุว่ะ
เอาเปิดดิ โอ้ย
<laughs> อย่าบุญบล็อก
เอ๊ะ เอ๊ะ
หมุนวอล์กแล้ว โอ้ย แต่ละประตู
เป็นแต่อย่าพูดบ้องดิอย่าพูดบ้องดิ
โอ้ยแต่ละประตู
เอ้ยอะไรเนี่ย
เฮียผีแม่งไม่เท่าไหร่เลยว่ะ
ตัวเฉยก็แค่รู้บอกเหยียบแต่เดี๋ยวแต่หาได้
เฮ้ยเฮีย แม่เกาห่างอยู่ข้างในนี้
ใช่เหรอ
เชื่อเปล่า
สองห้า
เชื่อเปล่าเชื่อเปล่าเชื่อเปล่าไม่เชื่อเปิดดูไม่เชื่อเปิดดูไม่เชื่อเปิดดู
เจ็ด สามเปิดไอ้ปิด
4399 4399 4399
แล้ว
เฮ้ยผัดหลับชอบเลยกู
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เอาเหี้ย
ใช่ไหมวะ
เฮ้ย
กลับ
มีที่แอบละ
เฮ้ย
ที่แอบ เออ
โอ้ปอนอะดูทำให้ดูเลย
โอ้ยมันแดงๆอ่ะเย็ดไหม
ว้ายเหี้ย
อย่าใครทิ้งกู
กูกะจะไม่ตกใจแล้วอ่ะจริง
เฮ้ยเฮ้ยของแก
ๆเฮ้ยอย่าพี่ประตู
เหี้ย
ล็อก
ใครกูถอยหลังแล้ว
เฮ้ยเพิ่งชาร์จก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งแต่มีหน้าหมดแต่มีหน้าหมด
เต็มหน้าหมด
ขนาดกูถอยหลังแล้วไอ้เหี้ย
เยียวเยียวจะกันเดียวเอ้า
โอ้ยขี้วะอีกแล้วไม่อยากเล่นเลยว่ะสัตว์
ไม่คนเดินเข้าไปโอ้อันนี้
มึงใจส่ออยู่เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้
โอ้โห
ดูว่าไปเดทภูเก็ต
ไอ้เหี้ยโรบินไอ้เหี้ยนี่โคโรบินคือโคโรบิน
คนโรบิน
ถ้ากูไม่ทำหน้าแล้วไอ้เหี้ยกลัว
ก็เปิดสี
เปิดซี
เออ อันนี้
เอ้าเหี้ย
ยี่ดินจาลาว
ไอ้เหี้ยอิทาจิอิทาจิ
วิจารณ์เรา
ไอ้เหี้ย
กาวีนาวานินจา
มึงหนีแสงอุตสาเหรอ
ลาว
ข้ามีนามว่าไร้นาม หน่วยรบพิเศษนินจาลาว
<laughs> ไอ้เหี้ย
นำอะไรนำอะไรวะ
หมู่บ้านเวียงจันทร์
ไอ้เหี้ยณไอ้พวกนักศึกษา
อ่านออกด้วยเหรอ
<laughs>
ก่อนระวังนะ
ที่ด่าประเทศเรา อ้าวทำไมกูมาอยู่เนี่ย
ระวังนะระวังนะ ระวังนะระวังนะเฮ้ยไอ้เหี้ย กูเอาดาบไปฟันผีใช่ไหมเหี้ยเก็บ action ใช่เลย
สัตว์อิจิโกะไอ้เหี้ยกูต้องไปอิจิโกะละ
ไม่จบอีกเหรอวะ
ได้แล้วได้แล้ว
ยัง เร็ว
chapter สุดท้าย
เอออมอยู่นี่มันเลยเนี่ย
ดับ
โอ้มันเหี้ยอะไรมันเหี้ยมันเหี้ยอะไร
เอ้ยอมอยู่
เออแบบดูพวกว่าแบบไอเนี่ยตัวนี้หนักกว่าอีก
อมอยู่กิ๊ก
ดาบฟันวิญญาณอะ
ชายเดินไปฟันอ่ะบอกต้องฟันอ่ะเป็นโกคูเหี้ย
เห็นป่ะฟันสไปเดอร์แมนด้านบน
เป็นสมัยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหเหี้ย
โอ้ยเนี่ย
ฟันเล่นมันเป็นเหี้ยอะไรผีแม่งอีกจังวะ ไม่รู้ดาบอาคมเลยเนี่ย มาฟันมีแหม่มตรงกลางดิ
ทำไมหน้ามันคุ้นๆจังวะ
เนี่ยสวินโฮม เห็นป่ะ
เหมือนตัวเนี่ยตัวเหมือนตัวที่เราเล่นภาคที่แล้วเลยอะ
ใช่
มาเข้ามาบึก
ผมไม่เห็นเกมเหี้ยเนี่ย
ที่ว่าเดินตามบี
ไม่มีเพลงจีนตอนเริ่มเล่นแรกๆแล้วเหรอวะไม่งก็สนุกเลย
ไอบอลนำ เจอความน่ากลัว
ปิดทำไม
ญี่ปุ่นเกี่ยวอะไรอ่ะ
รูมันหยิบกีไหมเหรอ
เหี้ย
แล้วชื่อมันก็ชื่อว่าท่านอะไรเงี้ยใครก็ไม่รู้
อ้าวอบซามาไง
เออรู้เปล่าพี่สมาจริงๆอันชื่อโอสมานะ
เฮ้ยเฮียขนลุก
เจอมันนะ
อุ้ย
ก็เดินไปเจอเองดีเหี้ย
ก้อนไอ้เหี้ยเนี่ย
ตีแม่งดิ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 
ดีน้ำมัน
ความมะเร็งเนี่ย เหลือ
ดินน้ำมันอะไรเงี้ย
มีดินน้ำมันอยู่7 ก้อน เฮ้ยไม่เนียน เฮ้ยอย่าวิ่งดิพี่เหนือ
เฮ้ยเนี่ยหัวใจ
อะไรพี่
หัวใจมาฟัน เฮือ
ไปเจอหัวใจ
มีอยู่เยอะหัวใจคนเนี้ยใจปะเอ้ยนี่หัวใจ คนหลายใจ
อับเดินเลย
เอ้ย เอ้ย
เหี้ย
เดินเลย
เอ้ย
เนื้องอก
รู้อยู่แค่
โอ้โห
อะไรรีบฟันก่อน ก็หนี
หลัง เอ้าเจอแล้ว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 
เห็นมันตาย
ฟันเลยพี่
อันเลย
เห็นมันตาย เมื่อกี้เกมมันกระตุกแล้วมันแหลกเหมือนแหลกมากเลยอะแล้วมันก็ค้างอย่างเงี้ย
ไม่แผลไม่แตกสักทีวะ
เอกดเอ
อ๋อต้องเก็บในแบงค์
save ดิ save ดิ save ดิ
save save save
เราต้องช่วย
แต่เราต้องเกิดเราคนดี
พ่อ เราต้องช่วยครอบครัว
เย้
อ้าวคืออะไรอ่ะ
เรา
ไอ ending ไง
เหี้ยโดนแขวนคอตาย
ไม่บอตายหาแล้วเหรอ
เออคืออะไรวะ
อะไรไม่เข้าใจ
คืออะไร
อะไรคือยูคอย ในเกมใช่ไหม
น้องแก้วหมดรักแล้วก็ปล่อยพี่ไป ใจเธอมันบาปถึงพี่ก้มกราบเธอก็จะไป พอกันที่ผู้หญิงจันไรไปไหนก็ไปไกลๆฉันเล
ไป
ย
ไป